ว่าตามคนไม่ทันไงนึกออกไหมแล้วชอบโดนแกล้งอะไรอย่างงี้ขนาดน้องๆยังแกล้งเลย
ไม่เป็นไรนะ วันนี้ยังโตอยู่เลยอุ้ย
ไม่ค่ะแล้วนี่จะบอกว่า <laughs> เพิ่งโดนน้องแกล้งมานะ
ใคร
เธอว่านพี่ปีม
เขาแกล้งอะไร อ๋อ
คือแป้งอะไม่ได้มาฟิตเนสที่นี่นาน
เออ
นานแบบประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยอะ
โว้ยเป็นเดือน
ไม่ถึงค่ะเพิ่งมาค่ะ3 อาทิตย์
เรื่องเนี้ยเขา รู้เขาคุยกันนานแล้วเป็นเดือนแล้วพี่
แต่ว่าฉันน่ะไม่ค่อยได้เข้าไปดูสินค้าเอ้ย ดูสิ่งของในตู้ล็อกเกอร์ของตัวเองเพราะว่าที่นี่จะมีตู้ล็อกเกอร์ใช่ไหมที่แบบว่าเก็บของอะไรเงี้ยแล้วในตู้นั้นนะก็จะเป็นตู้เก็บของของแป้งเลยมีทุกอย่าง
เออ
everything jingle bell ครีมอาบน้ำสระผมล้างหน้าเสื้อผ้ารองเท้า
รองเท้าถุงเท้าฟิตเนสที่ใช้แล้วย้ำว่าใช้แล้ว
ถุงเท้า คือแบบบางทีอาบน้ำเสร็จอะนึกออกปะแล้วก็แบบเอายัดตู้ลืมแล้วก็แบบลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็บางทีก็ไม่ได้เข้าไปอีกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่คือเริ่มอยู่ว่าวันนั้นอะเราเข้าไปในห้องน้ำกันอะไรเงี้ยวันนั้นพี่แป้งไม่อยู่อะไรก็มีพี่เหมยว่านด้วยพี่ปรีมด้วยอะไรเงี้ยก็แบบนั่งคุยกันอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออจะเปิดพี่ว่านเขาจะเปิดของเอาของเลยก็เอ้าของเขาหายไปไหนคือทุกตู้ของหายหมดเลยของเกลี้ยงหมดเลยอะไรเงี้ยแบบอ้าวแล้วทำยังไงล่ะก็เลยไปตามหานะคะแล้วก็มีพี่เขาเก็บไว้ก็เลยถามว่าแบบเออพี่เห็นของหนูไหมเลยอ๋อเขาเก็บไว้ให้เขาแยกเป็นล็อกล็อกล็อกไว้อะไรเงี้ยก็เลยถามว่าแบบเออเก็บทำไมอะไรเงี้ย
อ่า อ่ะ อืม
บอกว่าอ๋อมันดูเป็นของที่ไม่ได้ใช้แล้ว บางตู้ก็มีกลิ่นอับเหม็น
<laughs>
<laughs> มันดูเป็นของที่แบบไม่เหมือนจะไม่มีใครใช้เหมือนจะทิ้งแล้วอะไรเงี้ยแต่หารู้ไหมอันนั้นคือใช้ทุกวัน
เออ ไม่ <laughs> ไม่ได้มาเลยแต่ว่ามันมีรองเท้าส้นสูงด้วยไงส้นสูงของดิฉันที่แบบว่าคือเมื่อก่อนจะใส่ไลฟ์แต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยใส่ส้นสูงไลฟ์แล้ว
ใช่ เออ ขำมากพี่ว่าไม่หอมเจียวอะขำมากพี่ว่าไม่หอมเจียวอะ
ฮะเหรอ <laughs> ในตู้อะนะ
เออชีบอกว่าอุ๊ยคือเขาอาจจะแยกเป็นถุงไว้แบบเออตู้นี้ถุงหนึ่งตู้นี้ถุงหนึ่งถุงหนึ่งของคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออ
อ๋อพี่ว่าเขาก็หยิบออกมาเขาว่าอุ๊ยของฉันนี่นานี่ของยังไม่ได้แกะเลยมาบอกอะไรเป็นของแบบยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้แกะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็หมุนไปอุ๊ยหอมเจียว
เออ เอามาไว้ทำไมอ่ะในนั้นน่ะล็อกเกอร์อ่ะ
ไม่เขาบอกว่าวันนั้นน่ะเหมือนเขากินข้าวที่ของที่นี่แหละแล้วก็แบบรู้สึกเสียดายหอมเจียวไม่ได้กิน
อ๋อ เออ
ก็เลยเก็บไว้เผื่อแบบวันรุ่งขึ้นแบบจะมากินอะไรเงี้ย
ใช่แล้วคือว่าเป็นคนชอบกินหอมเจียวมาก
หรอ
เออเป็นคนที่ชอบกินแบบคือกระเขาเรียกอะไรหอมเจียวที่อยู่ในแบบ
ข้าวหมกไก่อะ
เอออะไร feel นั้นน่ะที่มันเป็นทอดๆหน่อยเออ
ใช่ออกมาเป็นอย่างนั้นเลยเธอถุงข้าวเหนียวเนี่ย
เออ
แล้วเขาบอกว่าอุ๊ยอายมากเลยมีหอมเจียวแล้วพี่ว่านปกติคือหนูก็มี
<laughs> แต่ว่านี่ไม่ค่อยกินหอมหมายถึงว่าเธอก็กินหอมเจียวเหรอ
ก็ชอบคือชอบกินทุกอย่างฉันเป็นคนแบบ
อ่า